ประเทศไทยพร้อมปลูกโกโก้กันหรือยัง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ห่างหายไปหลายวันนะครับ จัดการเรื่องของเครื่องจักรนำเข้า ติดตั้งที่จังหวัดชุมพร ก็เลยไม่ได้มาทำ อี พี แจ้งข่าวกันนะครับ วันนี้ผม อยากจะพูดถึง ประเทศไทยพร้อมหรือยังสำหรับการจะเป็น หับของโกโก้นะครับ ตอนนี้นะครับตื่นตัวกันมากเลยนะครับสำหรับโกโก้ประเทศไทยนะครับ ผ่านมาแล้ว สิบ ปีนะหนึ่งทศวรรษนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นระยะเวลา สิบ ปีเต็มนะครับ ที่โกโก้นะครับได้อยู่คู่กับคนไทยมาแบบถึงพริกถึงขิงนะครับ ไม่ว่าจะมีพืชตัวไหนมา มาเชียร์กัน มีทางภาครัฐส่งเสริม เราก็ยังมีโกโก้ยืนพื้นอยู่นะครับ วันนี้โกโก้เป็นยุคที่ สดใสเหลือเกินนะครับ สว่างไสว ผมก็ได้มาถึงจุดที่เห็นทางของแรกเห็นปลายอุโมงค์แล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นี้นะครับ โรงงานที่จังหวัดชุมพรนะครับ แล้วก็ ของภาคใต้นะครับ อีกสองจุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การรับซื้อโกโก้ก็จะมีการประกันราคาที่ยาว คนที่ซื้อต้นโกโก้ไปปลูกแล้วประกันราคาที่กิโลกรัมละ สิบห้า บาท ภายใต้วิสาหกิจผู้ปลูกและแปรรูปโกโก้จังหวัดชุมพร ยิ้มกันทั่วหน้าเลยนะครับ วันนี้นะครับ ต้นพันธุ์โกโก้คุณภาพที่ขนาดได้ขนาดนะครับ ลูกลูกลูกพันธุ์ที่มีขนาดนะครับ น้ำหนักดีนะครับ ปลูกเพียง สอง ปีให้ผลผลิตก็ได้ถูกกระจายนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับ ใครที่สั่งจองต้นพันธุ์ก็รอรับต้นพันธุ์ที่บ้านได้เลยนะครับ เรามีบริการปลูกให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ ไม่มีเวลาจะปลูกโกโก้ แต่ว่าจะต้องอามีจำนวนในการปลูกนะครับ เพราะว่าการยกทัพไปปลูกต้นโกโก้เนี่ยแต่ละพื้นที่ก็จะมีระยะสโคปงานไม่เหมือนกัน ผมเน้นย้ำว่าโกโก้ในประเทศไทยปลูกได้เกือบทุกภาค แต่โกโก้ถ้าเป็น จังหวัดที่หนาวนะครับ เช่นอีสานตอนบนขอนแก่นอุดรขึ้นไปนะครับ เชียงรายเชียงใหม่ จะต้องคุมเรื่องของน้ำให้ดี และคุมเรื่องของการห่มดินทำแค่สองเรื่องนี้นะครับ โกโก้สามารถปลูกได้ เกือบทุกพื้นที่นะครับ ถ้าในประเทศไทยผมถือว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกได้นะครับ และพื้นที่ที่ไม่ปลูกได้คืออะไร คือพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำ ซึ่งถ้าพื้นที่ไหนที่น้ำไม่ดี อย่าปลูกเลยครับ มันเสียเวลา สิบ ปีของการต่อสู้เกี่ยวกับโกโก้มาเนี่ยนะครับ ผมปลูกโกโก้มาแล้วนะครับ มากกว่า ห้าแสน ต้นทั่วประเทศนะครับ ผมมีเครือข่ายในกลุ่มผู้ปลูกและแปรรูปโกโก้เนี่ยนะครับ มากกว่า นะครับ ห้าพัน ไร่นะครับ เวลานี้นะครับ ซึ่งมันก็เพียงพอสำหรับการแปรรูปนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ขายในกลุ่มวิสาหกิจผู้ปลูกโกโก้จังหวัดชุมพรนะครับ เรามีคาเฟ่พีโก้เป็นตัวกระจายสินค้าและเรามีช่องทาง TikTok นะครับ ร้านพีโก้โกโก้คาเฟ่ และตอนนี้นะครับข่าวดีสำหรับคนที่ไม่มีสวนโกโก้ก็อย่าน้อยใจนะครับ ผมมีช่องทางในตอตอนะครับ ช่องตอตอ ก็คือช่อง TikTok นั่นแหละ มี Affiliate และเรายังจ่ายค่าคอมมิชชั่นสวยงามพระรามเก้านะครับ คือให้ค่าคอมมิชชั่นสูงปี๊ดเลยนะครับ วันนี้เปิดรับตัวแทน Affiliate จำนวนมากนะครับ เพื่อกระจายสินค้าทั่วประเทศนะครับ วันนี้เป็นยุคที่ง่ายในการทำตลาดนะครับ กว่าจะฝ่าฟันมาถึงจุดนี้นะครับ เลือดตาแทบกระเด็น ตอนนี้นะครับ แผลที่ รั่วจากเลือดที่มันต้องสูบออกนะครับ เราต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ต้องแปรรูปต้องทำสเกลโครงสร้างของธุรกิจให้ครบวงจรให้มากที่สุด ให้ผู้บริโภคเข้ามาแล้วเห็นเลยว่าตั้งแต่ปลูกตั้งแต่แปรรูปจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ครบวงจร ผมทำทุกช่องทางให้ฉะนั้นแล้วเนี่ยการเริ่มทำโกโก้เนี่ยนะครับ มันไม่สามารถทำให้เสร็จภายในวันเดียวหรอกนะครับ ได้เดินทางมาถึง สิบ ปีเต็ม วันนี้เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่เหมาะสำหรับการปลูกโกโก้มากๆนะครับ และที่สำคัญปลูกโกโก้แซมในสวนทุเรียนเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าเป็นการทดลองที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ถ้าปลูกในสวนทุเรียนได้นะครับ ฝากไปถึงคนจันทบุรีนะครับ สวนระยองจันทร์อุตรดิตถ์ แล้วก็ทางภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่ปลูกทุเรียนกันอย่างหนาแน่น คุณเอาโกโก้ไปปลูกเนี่ย the best นะครับ แล้วก็โกโก้สามารถปลูกแซมกับปาล์มน้ำมันได้อย่างสบายมากนะครับ ปาล์มน้ำมันกินรากตื้นนะครับ ประมาณหนึ่งฟุตนะครับ โกโก้กินรากลึกนะครับนะครับ ประมาณ สามถึงห้า เมตร ดังนั้นแล้วเนี่ยการอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ วงรอบรากที่เป็นชั้นๆเนี่ยทำให้เราสามารถปลูกโกโก้ร่วมกับพืชได้หลายตัว ปลูกในสวนมะพร้าวได้ ปลูกในสวนยางได้นะครับ แต่ในสวนยางต้องคอยตัดแต่งกิ่งให้ดีนะครับ แล้วก็มีระยะห่างที่เหมาะสมด้วยนะครับ เจ็ดถึงเก้า วา หรือ เจ็ดถึงเก้า เมตรนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะปลูกโกโก้นะครับ ปรึกษากันได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า ห้า หก หก หนึ่ง ตอนนี้นะครับเรามีต้นพันธุ์จำหน่ายนะครับ ตั้งแต่ต้นละ ห้า บาทจนถึงต้นละ ห้าสิบ นะครับ เราเป็นหน่อไปนะครับ ใครที่สนใจอยากจะปลูกโกโก้ให้รีบ ปลูกโกโก้กันนะครับ เพราะว่า ผมบอกได้เลยว่าโกโก้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นพืชที่โคตรมาแรงนะครับ ใครปลูกก่อนได้เปรียบนะครับ ที่สำคัญคือวันนี้เนี่ย การแปรรูปที่ง่ายนะครับ วันนี้หมดยุคของต้มตุ๋นของวงการพวก เขาเรียกว่า Q Grader แล้วนะครับ Q Grader ช็อกโกแลตนะครับที่รังสรรค์ขั้นตอนการทำงานแบบยากๆออกมายุคนี้คือยุคของอุตสาหกรรมคือการแปรรูปโกโก้ในปริมาณที่มากฉะนั้นแล้วเนี่ยการรองใบตองก็ดีนะครับการใช้ลังไม้มันหมดยุคแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยการทำแบบนั้นเนี่ยมันจะได้ปริมาณที่น้อยนะครับก็คือทำแค่กลุ่มคราฟต์ช็อกโกแลตเล็กๆแต่วันนี้เนี่ยนะครับผู้บริโภคนะครับนิยมทานโกโก้ nib มากขึ้นก็คือเมล็ดโกโก้อบธรรมดานั่นเองนะครับยังไม่ต้องไปบีบน้ำมันทำผง cacao นะครับและวันนี้เนี่ยนะครับยังมีผู้คนสนใจทำโรงงานแปรรูปโกโก้ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเมล็ดแห้งโกโก้ขาดแคลนตลาดอย่างรุนแรงนะครับอย่างรุนแรงคือตอนนี้นะครับเมล็ดแห้งนะครับแทบจะเหลือน้อยมากๆนะครับพื้นที่ไหนที่ขายไม่ได้วันนี้ขายกันเกลี้ยงแล้วนะครับไม่มีเมล็ดแห้งเหลือแล้วนะครับฤดูกาลนะครับมิถุนากรกฎาสิงหาสามเดือนจะไม่มีเมล็ดแห้งโกโก้เลยเพราะเป็นฤดูที่โกโก้กำลังติดดอกติดฝักนะครับและกว่าจะไปสุกได้นะครับก็คือ ปลายเดือนกรกฎาหรือต้นสิงหานั่นเองนะครับเดี๋ยวสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกราหกเดือนนะครับหกเดือนเต็มๆที่โกโก้จะเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีลูกน้อยๆตั้งแต่กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาแบบนี้นะครับก็จะเป็นลูปอย่างนี้กันไปแต่สำหรับคนที่ปลูกโกโก้ในสวนทุเรียน ไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมผ่านแล้งมาแล้วนะครับและลูกโกโก้ยังดกอยู่นะครับจากเดิมอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเราปลูกร่วมกับทุเรียนก็อาจจะเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในช่วงหน้าแล้งผมถือว่าว้าวมากนะครับสำหรับปลูกในสวนทุเรียนและไม่ต้องดูแลเยอะแบบทุเรียนครับคือคุณฉีดทุเรียนฉีดไปใส่ปุ๋ยทุเรียนใส่ไปน้ำทุเรียนคุณก็ลดไปนะครับอานิสงส์โกโก้ได้ด้วยนะครับไม่ต้องดูแลยากนะครับวันนี้ปลูกโกโก้เนี่ยนะครับยั่งยืนมากๆนะครับเป็นยุคที่ปลูกโกโก้แล้วยั่งยืนร่ำรวยมั่งคั่งมาอยู่ที่ยุคนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับปลูกโกโก้ ไม่ใช่แค่คำว่ามีที่ขายนะครับปลูกโกโก้แย่งกันซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่บุกป่าฝ่าดงมานานวันนี้โกโก้ก็ถึงจุดที่สำเร็จสักทีนะครับดีใจด้วยครับกับคนที่มีโกโก้อยู่ปลูกโกโก้อยู่นะครับวันนี้โกโก้ไม่ใช่เป็นพืชที่ไร้อนาคตแล้วนะครับตอนนี้ปลูกโกโก้สร้างชาติสร้างอนาคตไปที่ที่เรียบร้อยนะครับเพราะโกโก้ขาดแคลนกันทั้งโลกนะครับสำหรับคนที่ ปลูกโกโก้อยู่แล้วนะครับแล้วก็สนใจที่จะแปรรูปโกโก้แต่แปรรูปไม่เป็น เดือนนี้นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายของชีวิตผมนะผมจะไม่มีการสอนแปรรูปโกโก้อีกแล้วนะครับเพราะว่าผมอยากจะใช้เวลาที่เหลือในการพักผ่อนในการ ไปทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองในในหน้าที่อื่นนะครับหน้าที่ในการสอนแปรรูปเนี่ยก็คงจะไม่ได้ทำแต่ผมมีหนังสือแปรรูปโกโก้อย่างง่ายนะครับแจกฟรีให้กับทุกคนแล้วก็เรายังเปิดนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดชุมพรอำเภอหลังสวนก็คือคาเฟ่พีโก้หรือศูนย์เรียนรู้แปรรูปโกโก้จังหวัดชุมพรนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับให้กับคนที่สนใจอยากจะแปรรูปโกโก้เป็นนะครับมาเที่ยวมาชมมาดูแลผลิตภัณฑ์โกโก้นะครับตั้งแต่อาหารเครื่องดื่ม นมขนมมากมายนะครับที่เราผลิตจากโกโก้นะครับที่สำคัญก็คือ เป็นโกโก้ที่คนในจังหวัดชุมพรภาคภูมิใจนะครับวันนี้พิสูจน์มาแล้วครับว่าสิบปีเต็มสำหรับโกโก้ลูกผสมชุมพรสามารถจำหน่ายขายได้เลยซึ่ง ราคานะครับตอนนี้เป็นที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับกลุ่ม ผู้ปลูกและแปรรูปโกโก้นะครับเรามีประกันราคายาวสิบปีนะครับที่สิบห้าบาทฉะนั้นแล้วคนที่ร่วมสนับสนุนโครงการกับอาจารย์ป๊อปนะครับทั้ง สามแสน ต้นยิ้มได้ยิ้มออกนะครับผมจะดูแลพวกท่านทั้งห้าสิบหกครัวเรือนนะครับวันนี้นะครับปลูก สามแสน ต้นแล้วนะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับ แค่ห้าสิบหก
ไม่ห่างไม่
ครัวเรือนเท่านั้นเองวันนี้เนี่ยทำให้ เราเนี่ยนะครับ
ใช่ดูดูไอ้พี่พี่ไม่ได้เอาพี่แค่ดูมันกี่
สามารถที่จะ แปรรูปโกโก้นะครับปลูกโกโก้ป้อนเข้าที่โรงงานได้อย่างง่ายนะครับ
มลเนี่ยอันเนี้ย ไม่ใช่อันเล็กอันเล็กหนูอันเล็ก
เห็นไหมครับว่า
เออดูนี่มันกี่
ความสำเร็จอยู่ที่ไหนนะครับ
มล
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นวันนี้เนี่ยผมทำโกโก้มาจนถึงจุดที่
อันนี้เหรออันนี้อันเล็กนะ นี่อันเล็กเออ
ถือว่า เป็นจุดที่ประสบความสำเร็จของชีวิตแล้วนะครับจากนี้ไปก็คือความยั่งยืนในการปลูกและแปรรูปโกโก้นะครับตลาดโกโก้เป็นตลาดที่กว้าง
ถ่ายรูปส่งให้พี่หน่อยก็ได้งั้นหนูถ่ายรูปส่งให้พี่หน่อยก็ได้
ตลาดโกโก้เป็นตลาดที่ต้องการมากๆนะครับ วันนี้เนี่ยเทรนในการทำโกโก้เนี่ยแห่กันมาเป็นมืดฟ้ามัวดินนะครับ
ถ่ายรูปแบบข้างๆมัน เดี๋ยวพี่ปิดก่อนหนูถ่ายรูปส่งไปในไลน์นะ
ปลูกก็เหมือนกันนะครับวันนี้เกษตรกรนะครับเริ่มปลูกโกโก้กันหลักหลายพันต้นต่อแปลงนะครับโกโก้เอาไปปลูกแซมในสวนทุเรียนสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันนะครับแล้วก็พืชอื่นๆได้อีกนะครับโกโก้ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีพนะครับทำสาวทุกๆสิบห้าปีลูกก็จะดกใหญ่อยู่เรื่อยๆนะครับจากนั้นแล้วเนี่ยปรึกษาปรึกษาการแปรรูปโกโก้ก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์
ไม่ต้องเอามาแค่ถ่ายรูปกับเขา
หก ห้า หก หก ห้า ห้า หก หก หนึ่ง สำหรับท่านที่สนใจร่วมทริปสุดท้ายของผมนะครับคอร์สแปรรูปโกโก้รุ่นที่หกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นรุ่นสุดท้ายของอาจารย์ป๊อปนะครับ เป็นการเรียนการแปรรูปแบบ Exclusive นะครับพูดคุยกันภาษานักธุรกิจนะครับ เป็นหลักสูตรสุดท้ายนะครับเรายังมีที่ว่างอยู่อีกหกที่นั่งนะครับเห็นเบอร์เห็นคลิปที่ผมรันออกไปรีบโทรมาทันทีนะครับ ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า ห้า หก หก หนึ่ง เป็นหลักสูตรสุดท้ายของผมแล้วนะครับผมล้างมือจากอ่างช็อกโกแลตนะครับไม่มีการสอนแปรรูปโกโก้จากวิสาหกิจผู้ปลูกโกโก้จังหวัดชุมพรอีกแล้วนะครับแล้วก็การเจอตัวกับอาจารย์ป๊อปเนี่ยคงจะ ไม่ได้บ่อยไม่ได้มากไม่ เขาเรียกว่าผมต้องไปทำในภาคส่วนของโรงงานนะครับก็อาจจะไม่ได้อยู่ในคาเฟ่หรือว่าอยู่ในสวนนะครับแล้วก็การเจอกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่บังเอิญมากๆนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยพอเราทำภาคส่วนของโรงงานไปที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับเราก็จะต้องไปวุ่นในโรงงานแล้วนะครับแล้วก็ไปวางแผนปลูกขยายโกโก้ทั่วประเทศนะครับซึ่งเป็นงานที่ยากกว่าการทำวิสาหกิจให้สำเร็จนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ต้องก้าวไปอีกหนึ่งระดับนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำมาด้วยความอุตสาหะก็คือการสร้างความยั่งยืนให้กับผู้ปลูกโกโก้นะครับเกษตรกรที่ปลูกโกโก้นะครับที่ผม เขาเรียกว่าอุ้มชูกันมานะครับกว่า สี่ร้อย ท่านนะครับ สี่ร้อย แปลงที่ขึ้นทะเบียนไว้กับวิสาหกิจนะครับผู้ปลูกโกโก้นะครับวันนี้ทุกคนนะครับยิ้ม ชื่นนะครับหน้ารื่นตาบานทุกคนนะครับเพราะว่ากลุ่มของเราเนี่ยครับตั้งขึ้นมานะครับแล้วเราก็มีการรับซื้อเมล็ดแห้งราคาสูงนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอยู่ที่ขนาดเม็ดด้วยนะครับแล้วก็ลูกโกโก้นะครับเราประกันราคาสม่ำเสมอนะครับสำหรับคนที่ซื้อต้นพันธุ์คุณภาพไปเราประกันราคาสิบห้าบาทยาวๆฉะนั้นแล้วคุณปลูกโกโก้มีที่ขายที่มั่นคงนะครับสร้างงานสร้างอาชีพนะครับลดการว่างงานให้คนในชาตินะครับสามสร้างพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับที่มีความยั่งยืนและเป็นที่ต้องการของโลกนะครับไม่แพ้ยางพาราไม่แพ้ปาล์มน้ำมันไม่แพ้อ้อยไม่แพ้มันสำปะหลังไม่แพ้ข้าวโพดนะครับโกโก้ยั่งยืนแน่นอน วันนี้มาถึงจุดที่กลุ่มทุน วิ่งกันมาสร้างโรงงานครับแต่สำคัญก็คือเมล็ดแห้งโกโก้ที่จะไปแปรรูปเป็นน้ำมัน butter แล้วก็ผงโกโก้ไม่มีนะครับซึ่งผมเองเนี่ยเป็นคนที่ถือว่าในวงการก็มีเม็ดแห้งโกโก้ไม่น้อยกว่าใครเลยนะครับเพราะว่าเรามีสมาชิกนะครับที่ร่วมกันปลูกโกโก้นะครับมายาวนานสิบปีนะมากถึง ห้าแสน ต้นนะครับแล้ววันนี้เนี่ยขนาดคนที่มีโกโก้มากถึง ห้าแสน ต้นยังมีวัตถุดิบไม่พอนะครับตอนนี้ก็คือเกิดการจองคิวนะครับเข้าคิวเหมือนกับการซื้อขนมเลยนะครับวันนี้ใครสั่งผลิตโกโก้กับผมนะครับก็ต้องรอคิวแล้วก็วางเงินมัดจำนะไม่ใช่แบบมีเงินแล้วคุณจะมาซื้อนะครับวันนี้ผมมีลูกค้าประจำอยู่แล้วนะครับใครดู อี พี แล้วก็ติดตามแล้วก็สนใจในการทำธุรกิจโกโก้นะครับโทรมาปรึกษากันได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า ห้า หก หก หนึ่ง จำง่ายมากนะครับเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า ห้า หก หก หนึ่ง เบอร์เดียวครับเบอร์ตรงหาอาจารย์ป๊อปนะครับส่วนเบอร์เก่าเป็นเบอร์ของคาเฟ่ไปแล้วนะครับยกให้คาเฟ่ไปแล้วสำหรับคนที่อยากจะมาใช้บริการที่คาเฟ่นะครับก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า ห้า หก หก หนึ่ง ได้เหมือนเดิมนะครับเบอร์เก่าก็ยังมีอยู่นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ห้า หก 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 แปด ตัวนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ ถ้าใครที่ปลูกโกโก้แล้วเจอปัญหาลูกไม่ใหญ่นะครับสายพันธุ์ไม่ดีแก้ปัญหาได้และใครที่ปลูกโกโก้แล้วทำเมล็ดแห้งเป็นแล้วแต่อยากทำผงโกโก้เป็น ก็อย่าลืมนะครับอีกหกท่านนะครับที่จะมา meeting กัน เป็น อี พี สุดท้ายเป็นคอร์สสุดท้ายของการแปรรูปโกโก้ของอาจารย์ป๊อปนะครับวันนี้นะครับกว่าผมจะผลักดันตัวเองมาจนถึงการมีโรงงานมี Factory โกโก้ที่แรกของประเทศเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่หนักหนาวกันนะครับเมื่อเราทำสำเร็จนะครับก็ไปในเกมที่ดีกว่าสนุกกว่านะครับโกโก้ยั่งยืนปลูกโกโก้และมีที่ขายปลูกโกโก้แล้วเป็นพืชเศรษฐกิจแน่นอนนะครับ อี พี นี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ